เรา มาถึงช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องเราก็อ่านพระธรรมของพระเจ้าการต่อวันละบทวันละบทอย่างต่อเนื่องนะครับมาถึงพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบนะครับมียี่สิบข้อเนาะวันนี้ก็คือหัวข้ออย่าประนีประนอมกับสิ่งต้องห้าม มันคือ เรื่องเกี่ยวกับความผิดพลาด แบบตั้งใจแล้วก็ความผิดพลาดที่ไม่ตั้งใจนะ เราจะ มาอ่านด้วยกันนะครับว่าในพระธรรมบทนี้มี บทเรียนอะไรบ้างแล้วก็อะไรคือสิ่งต้องห้าม ที่เราต้องระมัดระวังเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องครับเรามาอ่านด้วยกันเลยนะครับข้อที่หนึ่ง ไฟนาดับกับอาบีฮูบุตรของอาโรนต่างนำกระถางไฟของตนมา เอาไฟใส่ในนั้น ใส่เครื่องหอมลงไป เอาไฟที่ต้องห้ามมาเผาถวายบูชาแด่พระยาเวห์ซึ่งพระองค์มิได้ทรงบัญชาให้ทำเช่นนั้น พี่น้องครับ เมื่อมีการสถาปนาเมื่อการแต่งตั้งอาโรนแล้วก็ลูกๆของเขาเป็นปุโรหิตทำ ทำ สถาบูชาทำ รับใช้พระเจ้าใน พระพลาพี่น้องครับนะพวกเขาก็ต้องปฏิบัติหน้าที่นะ แล้วเมื่อ เมื่อเราอ่านนะใน บทที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนาะ ในบทที่หกเนี่ย เราก็จะพบว่า ในพระพลามี ไฟ ที่ คันประทีปนะมีไฟหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ย ได้ บอกไว้ว่าไฟที่แท่นบูชานั้น จะไม่มีวันดับ ผมได้แบ่งปันหนุนใจว่าทำอย่างไรชีวิตจะมีไฟอยู่ตลอดเวลาอย่าให้ไฟดับนะครับแต่ในเวลานี้เนี่ยเขาเอาไฟ มา แต่เป็นไฟที่พระเจ้าไม่ให้เอามาเป็นไฟต้องห้าม เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ให้ทำแบบนั้นนะ ไฟที่ไม่ได้รับอนุญาต ที่นาดับแล้วก็อาบีฮูถวายแด่พระเจ้าคืออะไร ไฟที่แท่นบูชานั้นไม่มีวันดับเนาะสิ่งที่บอกก็คือ เรา ได้รู้ว่าไฟที่ได้จุดโดยพระเจ้าให้จุดนั้นจะต้อง ถูกจุดตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีวันดับแล้วก็ ถ้า พวกเขาเอาไฟที่พระเจ้าไม่ประสงค์หรือพระเจ้าไม่ต้องการให้ให้ใช้ไฟนั้นแสดงว่า เขาอาจจะ ทำให้ไฟ ใน ที่หน้าแท่นบูชาเนี่ยดับไป แล้วก็เอาไฟที่ไหนไม่รู้มาจุด นะหรือกระถางไฟที่ใช้อยู่เป็นไฟที่ไม่ได้เอามาจากไฟที่หน้าแท่นบูชาแต่ไฟที่จุดขึ้นมาเอง ไม่รู้เป็นไฟแบบไหนแต่ ที่เราตั้งข้อสังเกตหรือข้อสงสัยหรือจินตนาการภาพก็คือเป็นไฟที่พระเจ้า เป็นไฟที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า เป็นไฟที่เขาเอามาเองนะ อาจจะเป็นเพราะ ไปเผลอลืมไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่ได้ดูแลเอา ตะเกียงมันน้ำมันหมดแล้วก็ไฟก็ดับไปเอาก็เลยเอาเอาไฟจากที่ไหนไม่รู้นะมาโดยที่ไม่บอกนะอาจจะกลัวความผิดอาจจะกลัวการลงโทษอาจจะกลัว ถูกประณามหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็เลยทำแบบ ไม่ไม่ได้ นึกถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้าหรือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนาะทำไปพี่น้องครับ ในความผิดตรงนี้ ก็เป็นเหตุให้เขาจะต้องถูกลงโทษเนาะ ในชีวิตของเราหลายครั้งเราอาจจะมี ความผิดเนาะเดี๋ยวเรามาดูดูงานกันต่อนะครับว่าพระเจ้าให้เราเรียนรู้แล้วก็มีบทเรียนอะไรนะครับ ทีนี้ข้อที่สองนะครับไฟก็พุ่งขึ้นมาจากที่พระยาเวห์ประทับเผาผลาญเขาทั้งสองเขาทั้งสองก็ตายเฉพาะพระพักตร์ พระยาเวห์ พี่น้อง บรรดาลูกนะของอาโรนเนี่ยไม่สนใจที่จะทำตามกฎเกณฑ์แล้วก็การถวายเครื่องบูชาพระเจ้าจึงทรงทำลายพวกเขาด้วยไฟการถวายเครื่องบูชาเป็นการกระทำที่แสดงถึงการเชื่อฟังหรือทำอย่างถูกต้องนะครับแสดงถึงความเคารพยำเกรงพระเจ้า พี่น้องครับ เรา มีบางอย่างที่เราละเลยหรือไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้สนใจว่าพระเจ้าต้องประสงค์อย่างไรเราคิดจะทำเราก็ทำเราคิดไม่อยากทำเราก็ไม่ทำหรือเปล่า การดำเนินชีวิตของเราแทนที่จะอยู่ในทางของพระเจ้า นะเราทำตามอำเภอใจหรือความต้องการของตัวเองหรือเปล่า ทั้งสองคนถูกไฟของพระเจ้าเผาผลาญ พระเจ้าก็ลงโทษแต่ในเวลานี้พี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้าในพันธสัญญาเดิมเป็นยุคเป็น ยุคเป็นเป็น ช่วงที่พระเจ้าให้เห็นถึง ฤทธิเดชของพระเจ้าเนาะ สิทธิอำนาจหรือ การลงโทษของพระเจ้าแต่ในเวลานี้เรามาอยู่ในพระคุณของพระเจ้าพันธสัญญาใหม่พระเจ้ารักเราและพระองค์ไม่ต้องการลงโทษแล้วก็ทำลายเราต่อไป เรา ทำผิดต่อพระเจ้าเราก็กลับมาสารภาพทิ้งบาปเหล่านั้นแล้วก็เดินอยู่ในทางของพระเจ้า เราก็จะได้ รับการยกโทษและอภัยแล้วก็กลับมาเดินอยู่ในทางของพระเจ้าแต่ในพระธรรมพันธสัญญาเดิมเนี่ยเราจะเห็นถึง การ ลงโทษที่พระเจ้า ลงโทษพิพากษาลงโทษถึงชีวิต นะ ข้อที่สามนะครับโมเสสจึงบอกอาโรนว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าท่ามกลางผู้ที่อยู่ใกล้เราเราจะสำแดงความบริสุทธิ์ของเราต่อหน้าประชาชนทั้งปวงเราจะต้องได้รับการยกย่อง ฝ่ายอาโรนก็นิ่งอยู่ นะ พี่น้องครับพระเจ้าประสงค์ พระองค์ประสงค์ให้ประชาชนชาวอิสราเอลได้รู้จักกับพระองค์ว่าพระองค์ทรงบริสุทธิ์และพระองค์ประสงค์ที่จะให้ทุกคนที่จะดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์และเชื่อฟังยำเกรงพระองค์ ไม่ดูหมิ่นความบริสุทธิ์ของพระองค์ไม่ดูหมิ่นพระดำรัสหรือถ้อยคำของพระองค์กฎเกณฑ์บัญญัติของพระองค์ ไม่เพิกเฉย ไม่ให้ความสำคัญพระเจ้าไม่ต้องการให้ประชาชนของพระองค์ทำอย่างนั้น พระองค์จึงเปิดเผยสำแดงพี่น้องครับการเปิดเผยสำแดงนี้ได้เปิดเผยสำแดงให้ประชาชนชาวอิสราเอลได้เห็นได้รู้ในวันนั้น และในเวลานี้พระเจ้าไม่ประสงค์ที่จะทำแบบนั้นอีก ทำกับชีวิตของพวกเรา เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราก็เรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ พันธสัญญาใหม่บอกกับเราว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์เราจะไม่ หมิ่นประมาทหรือดำเนินชีวิตอย่างไม่ระมัดระวังแล้วก็ไม่สนใจว่าจะถูกจะผิดไม่สนใจว่าพระเจ้าจะนะรู้สึกอย่างไรพระเจ้าประสงค์อย่างไรไม่สนใจแล้วก็ทำตามอำเภอใจ เราจะไม่ทำแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสามารถที่จะพิพากษาแล้วก็ ทำลายชีวิตได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นพี่น้องครับอาโรนผู้เป็นพ่อก็นิ่งนะ ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะบอกยังไงอาโรนอาจจะรู้ว่าการกระทำของลูกของตัวเองเนี่ยไม่ถูกต้องก็ได้เนะผิดพลาดก็ได้แต่ไม่ได้บอกโมเสสไม่ได้มาสารภาพกับพระเจ้าไม่ได้บอกพระเจ้านะในเวลานี้เขาก็รู้สึก ว่าโตไม่รู้จะตอบสนองไม่รู้จะไงคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าการลงโทษการพิพากษาของพระเจ้าถึงชีวิตลูกทั้งสองคนของเขาเสียชีวิตเนาะข้อที่สี่นะครับโมเสสเรียกมิชาเอลและเอลซาฟานบุตรของอุซียาอูซีเอล อาของอาโรน นะ เรียกนะลูกของอา มา บอกพวกเขาว่าจงเข้ามาใกล้หามพี่น้องของเจ้าออกไปนอกค่ายจากหน้าสถานนมัสการนะก็เอา ศพออกไปพวกเขาก็เข้ามาใกล้หามศพทั้งเสื้อออกไปไว้นอกค่ายตามที่โมเสสสั่งโมเสสกล่าวแก่อาโรน เอเลอาซาและอิธามาบุตรของอาโรนว่าอย่าปล่อยผมห้อยและห้ามฉีกเสื้อตำแหน่งของท่านเพื่อท่านจะไม่ต้องตายและเพื่อพระพิโรธจะไม่ตกเหนือชุมนุมชนแต่พี่น้องของท่าน คือวงศ์วานอิสราเอลทั้งหมดจะไว้ทุกข์เนื่องด้วยพระยาเวห์ได้ทรงเผาผลาญก็ได้ ห้ามออกนอกประตูเต็นท์นัดพบเพื่อท่านจะไม่ต้องตายเพราะน้ำมันเจิมแห่งพระยาเวห์ อยู่บนท่านทั้งหลายพวกเขาก็ทำตามคำของโมเสส พระยาเวห์ตรัสว่า เมื่อตัวเจ้าหรือบุตรของเจ้าจะเข้าไปในเต็นท์นัดพบห้ามดื่มเหล้าองุ่นหรือสุราเพื่อเจ้าจะไม่ต้องตายทั้งนี้ให้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า จงแยกแยะระหว่างของบริสุทธิ์กับของสามัญ ของที่เป็นมลทินกับของที่ไม่เป็นมลทิน และสอนคนอิสราเอลให้รู้กฎเกณฑ์ทั้งหมดซึ่งพระยาเวห์ได้ตรัสกับเขาทั้งหลายทางโมเสสนะ ในข้อที่แปดถึง สิบเอ็ดเนี่ยปุโรหิตต้องไม่ดื่มเหล้าองุ่นหรือของมึนเมานะ ก่อนเข้าไปในพระพลาถ้าเหล้าครอบงำ ความรู้สึกแล้ว พวกเขาอาจจะทำผิดบาปได้ เช่นเดียวกับอาดับหรืออาบีฮูเนาะ และอาจนำสิ่งไม่บริสุทธิ์เข้าไปในพิธีนมัสการนอกจากนี้การดื่มเหล้า ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีคุณสมบัติพอที่จะสอนประชาชนเรื่องการควบคุมตนเองซึ่งพระเจ้าทรงบัญชาให้ ไม่ ให้ พระเจ้าการเมาเหล้า นะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมของชาวต่างชาติแล้วก็ปุโรหิตชาวยิวก็ควรแตกต่างจากชาวต่างชาติ พระเจ้าให้เรา นะเราทุกคนเป็นปุโรหิตฉะนั้นทำไมคริสเตียนเราจึงไม่ดื่มเหล้านะเพราะว่าตลอดเวลาที่เราดำเนินชีวิตอยู่เรากำลังอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเรากำลัง ถวายชีวิตของเราเนี่ยเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์เราจึงไม่ดื่มเหล้าหรือไม่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเสียสมดุลหรือเสียความ รู้ ความมีสติที่ถูกต้องนะเราจะไม่ปล่อยให้ชีวิตของเราถูกครอบงำด้วยสิ่งอื่น เราจะดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์นะเพื่อที่จะดำเนินชีวิตเป็น ผู้ที่อยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา ข้อที่เก้า ข้อที่ สิบสองนะครับโมเสสกล่าวกับอาโรนเอเลอาซาและอิธามาบุตรของอาโรนที่เหลืออยู่ว่าจงเอาธัญบูชาซึ่งเหลือจากการบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์มารับประทานที่ริมแท่นบูชาโดยไม่ใส่เชื้อ เพราะเป็นของบริสุทธิ์ที่สุดจงรับประทานวิสุทธิสถาน ขออภัยจงรับประทานในวิสุทธิสถาน เพราะเป็นส่วน กำหนดของท่าน และของบรรดาบุตรของท่านที่ได้มาจากเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์เนื่องจาก ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชามา ดังนี้ แต่เนื้ออกที่บกถวายและเนื้อขาที่มอบถวายแล้วนั้นจงรับประทานในที่สะอาดทั้งตัวท่านและบุตรชายบุตรหญิงทั้งหลายของท่านที่อยู่กับท่านก็รับประทานได้เพราะเป็นส่วนกำหนดของท่านและส่วนกำหนดของบุตรทั้งหลายของท่านที่ได้มาจากสันติบูชาของคนอิสราเอล ให้ พวกเขานำเนื้อ ขาที่ถวายและเนื้ออกที่บกถวายมาพร้อมกับไขมันของเครื่องบูชาด้วยไฟเพื่อบกถวายเป็นเครื่องบกถวายแด่พระยาเวห์สิ่งเหล่านี้เป็นของท่านและบุตรทั้งหลาย ของท่านเป็นส่วนกำหนดของท่านเป็นนิจดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้ฝ่ายโมเสสได้พยายามไต่ถามถึงเรื่องแพะซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป และดูเถิดแพะตัวนั้นถูกเผาเสียแล้ว ท่านจึงโกรธเอเลอาซาและอิธามาบุตรชายของอาโรนที่เหลืออยู่โดยกล่าวว่าเหตุไฉนท่านจึงไม่รับประทานเครื่องบูชาลบล้างบาปในวิสุทธิสถาน ในเมื่อเป็นของบริสุทธิ์ที่สุดซึ่งได้ให้ท่านเพื่อท่านจะได้ แบกรับความผิดของชุมนุมชนเพื่อลบล้าง บาปของเขาทั้งหลายต่อพระยาเวห์ดูเถิดเลือดสัตว์นั้นก็ไม่ได้นำเข้ามาอย่างวิสุทธิสถานถึงห้องชั้นในพวกท่านควรจะรับประทานสิ่งเหล่านี้ในวิสุทธิสถานตามที่ข้าพเจ้าได้บัญชาแล้วนั้นอาโรนจึงกล่าวแก่โมเสสว่าดูเถิดวันนี้เขาได้ถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปและเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์แล้วและเหตุการณ์เหล่านี้ก็ตกที่ข้าพเจ้าถ้าวันนี้ข้าพเจ้าได้ รับประทานเครื่องบูชาลบล้างบาปจะเป็นที่โปรดปรานเฉพาะพระพักตร์ พระยาเวห์หรือโมเสสได้ฟังแล้ว ก็ นั้นดังนั้นท่านก็พอใจ เนาะ ก็มี การถวาย บูชาลบล้างบาปการถวายเผาทั้งตัว แล้วก็ ใน การทำหน้าที่ปุโรหิตจะต้องเอาส่วนหนึ่งมา มามากินนะปุโรหิตผู้ถวายเครื่องบูชาไถ่บาปควรจะรับประทานส่วนหนึ่งของสัตว์และเผาส่วนที่เหลือนะ โมเสสโกรธเพราะเอลีอาซาร์แล้วก็อิธามาเนี่ยเผาเครื่องบูชา นะไถ่บาปจนหมดและไม่ได้รับประทานนะ อาโรนก็อธิบายกับโมเสสว่านะบุตรทั้งสองของเขาเนี่ย คิดว่าไม่ควรรับประทาน เครื่องบูชาหลังจากที่พี่ชายทั้งสองของเขาเนี่ยคือนาดับแล้วก็อาบีฮูเนี่ยต้องตายเนื่องจากต้องถวายเครื่องบูชาอย่างไม่ถูกต้อง นะโมเสสก็เข้าใจว่าเอเลอาซาร์และอิธามาเนี่ยไม่ได้จงใจที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าเพียงแต่กลัวแล้วก็ คิดว่า ถ้าถ้ากินน่าจะผิดนะคือความไม่เข้าใจที่เกิดขึ้นเขาไม่เข้าใจที่ต้องเกิดขึ้นพี่น้องครับ เราจะเห็นถึงความผิดพลาดของ ความผิดพลาดสองแบบก็คือแบบตั้งใจนะจงใจที่จะทำ นะรู้แล้วว่า ทำแบบนี้ไม่ได้แต่ก็จงใจทำนะพระเจ้าก็ พิพากษาแล้วก็พระองค์ทรงลงโทษนะ แต่สำหรับอีกความผิดพลาดหนึ่งก็คือไม่เข้าใจไม่รู้ ก็เลยทำผิดโดยที่ไม่รู้ตัว ขอพระเจ้านำเรานะใน ทุกก้าวเดินนะเราจะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการ ดำเนินชีวิตเนาะที่จะไม่ผิดพลาดที่จะไม่ เพิกเฉยหรือละเลยในสิ่งที่พระเจ้าห้ามในสิ่งที่พระเจ้า ไม่ต้องการให้เราทำ พระเจ้านะ บอกให้เราว่าอย่าทำนะเป็นความผิดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับพี่น้องครับมีสิ่งต้องห้ามหรือมีสิ่งที่พระเจ้าไม่ให้ทำเนี่ย แต่ เรานะยังทำอยู่มีหรือเปล่านะผมก็ถามตัวเองเอ๊ะผมยังทำในสิ่งที่พระเจ้าห้ามไม่ให้ทำหรือเปล่า พระเจ้าให้ทำแต่ไม่ทำยังมีหรือเปล่า ในสิ่งที่พระเจ้า บอกว่านี่คือมลทินนี่คือบาปนี่คือการ ละเลยการเพิกเฉย ที่ผมยังทำอยู่มีหรือเปล่าผมก็ใคร่ครวญอยู่เสมอตลอดเวลา นะพี่น้องครับ เราก็ไม่รู้ว่า มีอะไรบ้างที่คือพระคำของพระเจ้าที่เราอ่าน เรารู้หมดเลยว่าพระเจ้าไม่ให้ทำไม่ให้ พระองค์ บอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิดบาปนะการโกรธเกลียดชิงชังไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องเงินเรื่องของความเย่อหยิ่งนะ เยอะแยะมากมายนะที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกเราคือสิ่งต้องห้ามเราระมัดระวัง นะที่จะไม่ทำ แต่มันมีที่ซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้ตัวที่ทำไปโดยที่ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่า นะขอพระเจ้านำเรานะครับที่เราจะได้รับคำตอบเนาะ แล้วก็ คำถาม ต่อมาคือจะระมัดระวังไม่พลาดทำสิ่งต้องห้ามได้อย่างไร จะระมัดระวังในการใช้ชีวิตที่ไม่ผิดพลาดได้อย่างไรพี่น้องครับ สิ่งที่พระคำของพระเจ้าบอกเรานะ ในพระคำสดุดีก็บอกเราว่า เราจะต้องสะสม พระดำรัสของพระเจ้า ในชีวิต เพื่อจะไม่ทำผิดต่อพระดำรัสของพระองค์อ่านพระธรรมของพระองค์ใคร่ครวญศึกษาทำความเข้าใจ ให้เยอะที่สุดให้มากที่สุดให้ทั้งหมดนะดังนั้นเราจึงอ่านนะอ่านเรื่อยๆนะตั้งแต่ปฐมกาลบทที่หนึ่งจนถึงวิวรณ์นะบทที่ยี่สิบสองสุดท้ายนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบท นะ ใครควรดูแล้วก็สังเกตดูว่าพระเจ้าสอนอะไรบอกอะไรอ่านแล้วอ่านอีกทบทวนไปทบทวนมาเพื่อที่เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามที่พระเจ้าไม่ให้ทำเพื่อที่เราจะไม่พลาดแล้วก็ทำผิดต่อพระองค์พี่น้องครับ นอกจากเราอ่านพระคำของพระองค์ศึกษาพระคำของพระองค์ทุกวันอย่างต่อเนื่องนะอ่านเฝ้าเดี่ยวใคร่ครวญอย่างต่อเนื่องแล้ว เราไม่สามารถที่จะ อาศัยกำลังเรี่ยวแรงอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เนี่ยที่จะทำตามหรือระมัดระวังได้ตลอดเวลา เพราะเรามีข้อจำกัดดังนั้นเราจึงพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระองค์ในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดพลาด นะ พระวิญญาณ ไม่ผิดพลาดแน่นอนพระวิญญาณเป็น ผู้ที่จะช่วยเราแล้วก็ดำเนินให้เราดำเนินในทางที่ระมัดระวังแล้วก็ไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจึงพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำอย่างไรนะระมัดระวังไม่ ทำสิ่งต้องห้ามก็คือให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมแล้วก็นำพาอยู่ตลอดเวลา พึ่งพระองค์เอเมนไหมครับจะแบ่งปันหนุนใจ ให้กันและกันให้คนรอบข้างให้คนอื่นเนี่ยระมัดระวังที่จะไม่ผิดพลาดได้อย่างไร ก็โดยชีวิตของเราที่ อ่านพระคำของพระองค์แล้วก็ระมัดระวังพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราเป็นแบบนี้เราหนุนใจคนรอบข้างเอ้าเราจะระมัดระวังในการใช้ชีวิตวันพี่น้องคริสเตียนทุกคนผู้ที่อยู่ในทางของพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระองค์ทุกคนจะระมัดระวังดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุดอย่างถูกต้องที่สุดแล้วก็ไม่ผิดพลาด พี่น้องครับ เราจะไม่เข้าใจผิดเราจะเข้าใจตรงกัน ตรงตามที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ประสงค์ตรงตามที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เราจะไม่หลงทาง ดังนั้นคริสเตียนทุกคนผู้เชื่อทุกคน เราจะหนุนใจกันและกันดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังเอเมน พี่น้องเราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะอะไรคือข้อคิดคำถามอะไรคือข้อคิดจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ข้อคิดที่พระองค์ประทานให้กับเราเราเห็นถึง การ รับใช้การปฏิบัติพระองค์ของ ลูกอาโรน ทั้ง สองกลุ่ม สองคู่ที่ ทำผิดต่อพระองค์ผิดอย่างตั้งใจแล้วก็ผิดโดยที่ไม่รู้ ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราเองจะไม่ ผิดพลาดในการใช้ชีวิต ผิดพลาดในการทำในสิ่งต้องห้ามที่พระองค์ทรงห้ามไม่ให้เราทำขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราด้วยเราขอพึ่งพระองค์ขอให้เราได้ สะสมพระดำรัสของพระองค์ในชีวิตให้มากที่สุด และที่จะดำเนิน ชีวิตตามพระดำรัสของพระองค์นั้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราพระองค์เจ้าค่ะ อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป